โอ้ งัดเห็ดฮันนี่มัชรูมอลังช่างงานช้างนั่น งัดกว่าจะเสร็จ รีบมาเก็บภาพ รีบมาเก็บภาพเห็ดพิษดอกส้มค่ะ โอ้โห เห็ดพิษดอกส้ม โอ้โห โอ้โห อันนี้สวยด้วย สวยด้วยค่ะ โอ้ย เอาไปไม่ไหวแล้ว เอาไปไม่ไหว นี่ โถ ดันเปลือกไม้ โอ้ย เปลือกไม้หลุดเลย ดูดิ เห็ดดันเปลือกไม้ยังไม่หลุด พอคนงัด เปลือกไม้หลุดเลย นี่ค่ะ นี่ สวยจัง แจ่มจังเลยน้องจ๋า
กล้องมันดับ มันดับได้ไง งง
สวย แจ่ม อันนี้อร่อย โอ้ย เอ้ย อะไร โอ้โห ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว โอ้ย มันถี่มากค่ะ ดอกมันก็เลย <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นร่าง ดูดิ เนี่ยค่ะ เมื่อกี้หน่วยความจำเต็ม ดีใจ ยังไม่เต็ม ตอนนี้กลับมาได้ละ โอ้โห ไม่สวยไม่ว่ากันนะคะ เพราะถี่มาก โอ้โห เกิดถี่มากเลย เพื่อนเขาจะเอาไปนึ่ง เขาชอบนึ่งกินกับแจ่วค่ะ นี่ โอ้ โห ดูดันเปลือกไม้ ตรงนี้ค่ะ เคยอยู่รอบนี้เลย รอบต้นโอ๊กเลย แต่ครั้งนี้จะมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ก็เลยจะตัดสามกอนี้ สวยมาก ไม่มีหนอนด้วย สวย มีอยู่ที่สนามอีกหลายกอเลยนะคะ
หนอนไหน
เหยียบเมื่อกี้เนี่ยค่ะ อันนี้มีหนอน เริ่มมีหนอนค่ะ อันนี้ แต่ยังสวย โอ้โห สวยแบบเด้งดึงเลย นะ นี่ ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าจะงัดได้ไหมเนี่ยค่ะ โอ้ นี่ อันนี้งัดไม่ได้ แน่นติดแน่นเลยค่ะ อันนั้นงัดไม่ได้ ต่อไป ต่อไป นี่ ดอกแบบนี้ค่ะ อร่อย กันนะคะ แบบนี้ก็อร่อย กรอบ อึ๊บ อ่ะ นี่ โอ้ย โอ้โห ยุง งัดไม่ได้ โอ้ย งัดไม่ได้ ยุงกัดอีกต่างหาก ดูดิ กอเล็กๆ โอ้ย ยุงกัดหลัง นี่ แตกเลย วางไว้ก่อน โอ้โห สวยมาก ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามาวางรวมกันไว้ตรงนี้ นี่นะคะ โอ้โห ต่อไปกอนี้ เอ้ย โอ้ย หลุด นี่ วาง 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 ถ้าจะกินอร่อยอร่อยต้องประมาณนี้นะ เนี่ย นี่ นี่ค่ะ นี่ ต้องประมาณดอกนี้ วางรวมกัน ว้าว กอนี้ไม่เก็บ เขาแก่แล้ว กอนี้ โอ้ย อึ๊บ วางไว้ตรงนี้ หรือซากเดิม กอเนี้ย เดี๋ยวงัดให้ดูก็ได้ค่ะ กอนี้นะ หนึ่ง หนึ่ง สอง งัดไม่ขึ้น ต่อไปที่ซอกไม้นี้ โอ้โห ไม่รู้ว่าวิดีโอจะตัดไปหรือเปล่านะคะ มันงัดไม่ได้ มันงัดไม่ได้เลย งัดไม่ได้ งัดไม่ได้จริงๆ งัดก่อน ไม่รู้จะได้ไหม หนึ่ง สอง อึ๊บ หนึ่ง โอ้ย หนึ่ง สอง หนึ่ง ไม่ได้เลยพี่ มันไม่ได้ค่ะ หนึ่ง สอง พอ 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 โอ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้โห ต่อไปเก็บอันนี้ แต่อันนี้งัดไม่ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ เพราะว่าถี่มาก ลองก็ได้ อึ๊บ โอ้ โอ้โห เหมือนที่เขาแพ็คขายเลยอะ ที่แพ็คใส่กล่องพลาสติกนะคะ เหมือนเดียเลย